สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกับ พี สามหกห้า กระบอกนี้นิดนึงนะครับ พี สามหกห้า กระบอกเนี้ยเอามาทำก็คือปาดสไลด์นะครับเพื่อติดดอท นะแล้วก็ปาดสไลด์แล้วเนี่ยก็เลยทำฝาปิดไปด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาสมมุติถ้าเราถอดดอทออกนะแล้วก็จะได้มีฝาปิดที่มันจะไม่โล่งนะครับลักษณะของการปาดสไลด์ก็จะเป็นลักษณะนี้ของผมกระบอกนี้เนี่ยก็คือทำเป็น ปาดสไลด์นะครับแล้วก็ ไม่ได้ทำสีเซราโคตนะครับ เพราะว่า เราก็คิดว่าโอเคปาดสไลด์อยู่แล้วก็เวลาถ้าเกิดถ้าจะไม่ได้ใช้มันก็ต้องใช้ฝาปิดอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็ ถ้าไม่มีฝาปิดยังไงมันก็ต้องติดดอท มันก็คือจะบัง ในส่วนที่ปาดสไลด์ไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย แต่ แต่ช่างผมเขาก็โอเคนะเขาก็ ก็ทำสีรองพื้นมาให้ในส่วนที่ปาดสไลด์เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือตัว ตัวฝาปิด นะครับก็ฝาปิดทำสีเซราโคตให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัว ตัวที่ผมแจ้งไปว่า เดี๋ยวผมเอากระดาษทิชชู่เช็ดน้ำมันก่อนพอดีช่างเคลือบน้ำมันไว้นะครับ อ่ะ ปาดสไลด์เป็นแบบนี้ ก็คือสั่งได้เลยว่าจะลงกับดอทชนิดไหนนะครับ อ่าอันนี้เนี่ย ผมทำเพื่อที่ว่าใส่กับ ใส่กับ osilght se ตัวนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งให้ดูด้วยนะครับว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือ พี่น้องเรานี่แหละนะครับในช่อง YouTube เราเนี่ยแหละก็คือสั่ง osilght se มาแล้วก็ปาดสไลด์นะครับ ระยะการปาดสไลด์เนี่ยระยะเวลาการทำก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับหนึ่งอาทิตย์เลทๆประมาณสองอาทิตย์ประมาณตีไปสักสองอาทิตย์นะครับแต่จริงๆไม่ถึงหรอกก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็น ฟุตปรินท์ ไอ เอ็ม เอส ซี ก็คือใส่ได้เลยโดยที่ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ฐานแปลงไม่ต้องใช้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ก็ก็ใส่ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมทดลองใส่ให้ดู นะครับสำหรับ ตัวนี้นะ ก็เบื้องต้นนะอย่างที่ผมแจ้งไปเวลาจะจะประกอบดอท อันนี้ผม แกะลองแล้วนะครับลองแล้วหมายถึงว่าอ่า ลองระบบการทำงานของเขาละเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้อะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบไว้นะครับอันนี้ก็คือของใหม่แหละ เนี่ยนะครับ ก็จะลงฐานได้เลยปกติเดี๋ยวผมลองน็อตก่อนวัดน็อตว่ามันแค่ไหนอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวประกอบกัน อ่ะพี่น้องเรามาดูเรื่องน็อตกันนิดหนึ่งอันนี้พวกอ่าเป็นอ่าอุปกรณ์ของของดอทนะครับน็อตเนี่ยสำหรับตัวที่ที่มาจากของเขาเลยเนี่ยถ้าเป็นคือเขาปาดสไลด์มานะครับแล้วก็ทำเกลียวมาเป็น เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม เสร็จแล้วเนี่ยน็อตของ Osight ที่ให้มาผมว่ามันจะเล็กไปนิดหนึ่งไอ้มันจะแก้ไขจะยาวไปนิดหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ตัวสั้นนะครับตัวสั้นเพื่อที่ว่าการขันน็อตเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดไม่ชนนะครับมันจะไม่ชนนะเพราะว่าตัวนี้ผมทดสอบแล้วว่าว่ามันยาวไปหน่อยหนึ่ง โดยที่การที่ปาดสไลด์มาเขาจะมีน็อตแถมมาให้นะครับซึ่งเขาจะมีมาสองไซส์ก็คือเป็นตัวสั้นกับตัวยาวนะครับอย่างละสอง ตัวยาวของเขาเนี่ย ตัวยาวของเขาก็ยังสั้นกว่า ยังสั้นกว่าน็อตของโอไซโอไซ ที่ให้มาที่เป็นตัวสั้นสุดของ เอ็ม สาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลือกการใช้น็อตโดยการใช้น็อตของที่ที่ช่างเขาแถมมาให้อันนี้เราก็เก็บ นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เก็บไป นะเสร็จแล้วเนี่ยการติดตั้งผมจะถอดสไลด์ออกมานะครับแล้วก็ ถอด ลำกล้องนะครับสปริงลา recoil สปริง guide rod นะแล้วผมก็วาง dot เข้าไป มันก็จะพอดีกับ footprint เลยครับ เพราะว่ามันเป็น footprint ของมันเนี่ยนะครับมันจะพอดีเลยพอดีกันกับ กับการที่ปาดมา เนี่ยนะครับพอดีเลยสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะ การประกอบของผมอ่ะผมจะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมจะใช้ กันคายนะอันนี้ก็คือใส่กันคายไปเลยแล้วกันเพราะว่า ประกอบแล้วน่าจะ น่าจะใช้กันยาวๆแล้วใส่กันคายไป โอ้โหเยอะไป ผมก็เอาน็อตตัวนี้ นะครับมาวนๆเพราะว่าการการคายมันเยอะไปจริงมันเยอะไปนะเนี่ย เนี่ยเอามาหมุนๆวนๆให้มันทั่วๆกันกันคายใส่นิดเดียวพี่น้องไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะเดี๋ยวมันจะไม่ออก เนี่ยนะครับวนๆให้มันทั่วๆ เนี่ยวนๆสองตัว เป็นการระบายกันคายนะ โอเคเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ใส่น็อต ปิดฝาก่อน สีอะไรก็ได้นะพี่น้องกันคายไม่จำเป็นที่จะต้องต้องเป็นสีน้ำเงินอะไรเท่านั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เวลาใส่ เวลาใส่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไขควงแป๊บหนึ่ง เวลาใส่ผมจะเอา หาอะไรรองหน้าดอท หาอะไรปิดหน้าดอทตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ กันเอาไว้เผื่อมันจะไปโดน หน้าเลนส์ เพราะว่ามันมีโอกาสโดนหน้าเลนส์ได้นะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งกันคายเรียบร้อยนะ ผมจะมีระยะมือของผมอยู่ว่าว่าว่าแค่ไหนแล้วผมรู้สึกว่าว่ามันโอเค นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะกันคายแล้วอ่ะมันไม่ต้องแน่นอะไรขนาดแบบว่ามาหาการอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็จะมีมันจะมีอยู่พอประมาณระยะของมัน นะครับ โอเคเรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้ คิดเสมอสวยงามนะครับ ไม่โยกไม่คอน นะ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบครับ ติดตั้งเสร็จจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะแล้วก็ที่ที่สังเกตง่ายๆว่า ศูนย์หน้ายังใช้ได้นะครับส่วนศูนย์หลังก็แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องศูนย์หลังมันต้องใช้มันต้องใช้ตรง ตรงย่างตรงนี้นะครับของดอทเนี่ย เพื่อการมองศูนย์หน้านะครับ ก็ยังเห็น เนี่ยนะครับยังเห็นเหมือนเดิมถ้าเกิดถ้า โอกาสไหนที่เราไม่ได้ใช้ดอทนะครับก็ยังมองเห็นศูนย์หน้าอยู่เห็นไหมครับ ก็คือให้ทาบอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้เลยนะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบื้องต้นผมต้องตั้งกับลูกเลเซอร์ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมประกอบเข้ากับตัวปืนก่อนนะ เพื่อที่ว่า ดูความ ลงตัวว่ามันลงตัวไหมอะไรยังไงนะครับ มันเก่งๆไม่ค่อยอยากจะจับดอท กลัวหน้าเลนเขาเป็นรอย กลัวหน้าเลนเขาเป็นรอยมือ เดี๋ยวเปิดดอทดู อ่ะเปิดดอทมาตอนนี้เนี่ยมันก็ มันก็จะเป็น ในในของจริงอ่ะนะครับในจอเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นตัว สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็มีจุดตรงกลางนะเรื่องการปรับตั้ง ผมมีทำคลิปไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องละนะครับ ก็ ลองดู ขออนุญาตใส่ magazine นะครับ magazine เปล่าไม่มีลูกนะครับขออนุญาตใส่ magazine ดูว่า ดูว่าใส่แล้วมิติปืนจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการการใส่ dot ผมว่าค่อนข้างที่จะ การที่ปาดสไลด์ลงมาเนี่ยผมว่ามันจะลงตัว นะผมว่ามันค่อนข้างค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติถ้าเราถ้าเราไม่ใช้ dot มันเห็นศูนย์ศูนย์หน้าอยู่นะครับใช้ศูนย์หลังเห็นศูนย์หน้าได้อยู่แล้วก็เท่าที่ผม เดี๋ยวผมปรับเป็น dot เล็กก่อน มันได้มองชัดๆไม่เบลอ เท่าที่ลองคร่าวๆเบื้องต้นนะมันก็ตรงกับศูนย์นะ เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมันก็ตรงกับศูนย์ ก็เหลือเดี๋ยว set zero ปรับตั้งนิดหน่อยนะครับ ก็ก็โอเคก็น่าจะโอเคอยู่ นะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับให้ดูอ่าสไลด์ของ P สามหกห้า ที่ที่ปาดมาตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเรายิงโลโก้ X เนี่ยมันก็เท่ากับจะจะเป็น สามหกห้า X เลยนะอ่ายกเว้น frame ถ้าเกิดถ้าเปลี่ยน frame เป็น เอ็กซ์ แอล นี่ก็คือเป็น สามหกห้า X เลยนะครับ สามหกห้า mos นะ mos มีด้วยเหรอวะ สามหกห้า mos ก็ทำเองนะครับก็เป็นผลงานของช่องเรานี่แหละนะครับเรื่องการปรับสไลด์เรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่า ตัวผมไม่ได้ทำนะครับผมให้ช่างที่ ที่มีใบอนุญาตเรียบร้อยทำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงคือถูกกฎหมายแน่นอนนะรวมถึงการทำสี Cerakote แล้วก็อะไรต่างๆนานาด้วยถ้าเกิดถ้า สนใจยังไงสอบถามได้นะครับเรื่องการปรับสไลด์ราคาเบาๆผมบอกได้เลยว่าราคาเบาๆราคาพอๆกับเพจแทนศูนย์หลังเลยนะแล้วก็ สำหรับคนที่ที่ต้องการความที่มันมันไม่สูงโด่งจนเกินไปเอางี้เดี๋ยวเปรียบเทียบระหว่าง ปืนผม กับตัวนี้ นะครับว่าจะแตกต่างอะไรยังไงกัน ขออนุญาตเคลียร์ลูกก่อน ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย อ่ะเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับมิติก็จะประมาณนี้ นะถ้าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ของผมเนี่ยก็คือผมไม่ได้ปาดสไลด์ ใช้เพจแทนศูนย์หลังนะครับ แต่ของผมเนี่ย คือผมติดคอมเพราะฉะนั้นเนี่ยความอัตราส่วนมันก็ก็เลยจะค่อนข้างที่จะลงตัวนิดนึงแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดถ้าไม่ปาดสไลด์หรือปาดสไลด์ผมมองว่ามีผลไม่ได้เยอะนะ แล้วก็หลายๆคนที่ที่ถามผมเข้ามาเรื่องเรื่องเพจของอีกยี่ห้อหนึ่งที่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่บางๆเนี่ย อันนั้นผมบอกเลยนะใส่กับ Osight ไม่ได้นะ อ่าเดี๋ยวคุณหามาจนคุณหาได้เพราะคุณหาได้ปุ๊บคุณสั่ง Osight ไปแล้วมันใส่ใส่มันใส่ไม่ได้เพราะว่า เพจมันจะชนนะครับพอเพจมันจะชนเสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยด้านล่างเพจอ่ะเขาจะมี มีเป็นร่องฐานขึ้นมานะครับอ่าเป็นตัวนูนๆขึ้นมาเพื่อดันแบตเตอรี่ เอาไว้สำหรับ dot ที่ มีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างส่วน Osight เนี่ยเขามีอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ตัวดันคุณจะต้องไปเจีย ไปเจียด้านหน้าเพื่อให้มันเข้าได้นะครับแล้วก็ต้องเจียตรงข้างล่างเพื่อที่ว่าเจียฐานล่างให้มัน ให้ dot มันใส่ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าเป็น Outer Impact คือมันจบสุดละในบรรดา เพจแทนศูนย์หลังนะครับของ Osight นะครับผมว่า O O เอา Osight เนี่ยมันเข้ากับ Outer Impact มากที่สุดนะครับแล้วก็ฐานก็เป็น ไอ เอ็ม เอส ซี อยู่แล้วด้วยนะครับราคามันก็พอประมาณอยู่แล้วก็ไม่ได้สูงอะไรก็ก็ถูกที่สุดในบรรดา ในบรรดาเพจแทนศูนย์หลังที่ คุณภาพใช้ได้ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้เปรียบเทียบกันสองกระบอกนะครับ ระหว่าง P สามหกห้า mos แล้วก็ mos ปลอมนะ โดยการของเราเองทำให้มันเป็น mos นะแล้วก็เป็นแล้วก็ P สามหกห้า ที่เป็น เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เป็น เฟรม เอ็กซ์ แอล เป็นติดคอม Demon Arm นะครับ เต็มระบบว่า ต่างกันยังไงหรือเปล่า นะคราวนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่การเลือกใช้ละของพี่น้องเราว่า ว่าแบบไหน นะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ